สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Artist Hist The World ช่องที่จะพาคุณย้อนรอยประวัติศาสตร์อันยิ่งใหญ่ ค้นพบเรื่องราวเบื้องหลังความสำเร็จ และแรงบันดาลใจที่เปลี่ยนแปลงชีวิตของศิลปิน ดารา นักแสดง นักร้อง และนักดนตรีระดับโลก วันนี้เราจะพาทุกท่านไปสัมผัสกับหนึ่งในสัญลักษณ์ที่ทรงอิทธิพลที่สุดในประวัติศาสตร์ศิลปะ นั่นคือมหาวิหารน็อทร์-ดาม แค่ได้ยินชื่อ คุณก็คงรู้สึกถึงความขลังและความยิ่งใหญ่แล้วใช่ไหมครับ แต่ NotreDame ไม่ได้เป็นแค่สถาปัตยกรรมอันงดงามเท่านั้น แต่มันคือจุดกำเนิดแรงบันดาลใจอันไร้ขีดจำกัด ที่หล่อหลอมชีวิตศิลปินเอกของโลกหลายคนมาแล้ว ย้อนกลับไปในยุคกลาง ท่ามกลางความวุ่นวายและศรัทธาอันแรงกล้า การก่อสร้างมหาวิหารแห่งนี้เริ่มต้นขึ้น เป็นการรวบรวมฝีมือช่างและศิลปินนับไม่ถ้วน หลายคนอุทิศชีวิตให้กับงานนี้ ลองจินตนาการถึงชายหนุ่มคนหนึ่งในยุคนั้น เขาชื่อว่า ชาร์ก สถาปนิกฝึกหัดผู้เปี่ยมด้วยความฝัน เขามักจะใช้เวลาหลายชั่วโมงอยู่หน้ามหาวิหารที่กำลังก่อสร้าง ดินสอในมือของเขาไม่เคยหยุดนิ่ง สเก็ตภาพรายละเอียดโค้งมนของอาคาร ลวดลายแกะสลักอันวิจิตร สิ่งเหล่านั้นไม่ใช่แค่ภาพวาด แต่มันคือการบันทึกแรงบันดาลใจอันบริสุทธิ์ เขาบอกกับตัวเองเสมอว่า สักวันหนึ่ง ฉันจะสร้างสิ่งที่ยิ่งใหญ่เท่านี้ให้ได้ แรงขับเคลื่อนนี้เองที่ทำให้ชาร์กไม่ยอมแพ้ แม้จะต้องเผชิญกับความท้าทายมากมายในเส้นทางชีวิตของเขา หลายปีผ่านไป ชาร์กกลายเป็นสถาปนิกผู้มีชื่อเสียง แต่ในส่วนลึกของจิตใจ เขายังคงยึดมั่นในแรงบันดาลใจแรกเริ่มที่ได้จาก NotreDame ในคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังทบทวนผลงานเก่าๆ สมุดสเก็ตเล่มเก่าก็ถูกหยิบขึ้นมาอีกครั้ง มือที่เคยสั่นเทาด้วยความตื่นเต้นในวัยหนุ่ม บัดนี้สั่นด้วยความทรงจำที่พรั่งพรู ภาพ
ยังไม่จบ ไปดูคลิปเต็มในช่องได้เลย